ท่นท่านหย ragt, พังยังเยียยไม่ไเือดทั้งทีเอาไปชุดกันเลยครับเป็นแบบสายหลังกันเลยนะครับสายหลังเปิดพ่นมาแบบนี้พยีปองงงอยาีพยีเดือดเอาุดุดกดไลคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้อันอันอีกทรงอันนี้ครับเราถึงไทยพี่น้องเบิ้งเบิ้งทรงถึงไทยท่านรัฐรัฐบาลนี่ซอยเหนียวใจข้าวจี่สีเป็นยังไงบ้างไฉยเราต้องกาเจ้าได้เวลาพวกประชาธรรมรัฐมนตรีน้องไทยเนาะผู้ว่าการจังหวัดปีนไทยป้ายความฮ่องกง หลายท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและพี่น้องชาวเพื่อเสวกภูมิเคยได้ฟังมาเคยได้ฟังผมจากรายการนั้นอย่างนี้เยอะแยะไปเลยหลายท่านที่ผมได้พูดคุยก็บอกว่าการที่ต้องจัดรายการ ผมพยายมอ่านรายจากที่ต่อนดับี่นเราว่าท่านต้องการให้ผู้ระกอบการที่ต้องนปะทิววันกเขียน้อบังคับมากกเก้ากลายอางต้องลาย่าอายรองายช่างที่รองที่ะก็บอกว่าการที่ต้องจัดายการ พยานอันตรายจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เพราะว่าาต้องการให้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาท้งก็บอกกาบอกดีรูไมากอะไรไมห้มากอ่น้เราไปแต่วโปรดัเี่ยมบนอว้ทาเที่ยนี้นุมาทำการเสียงขอบกับมากระจอบาหลายที่เราต้องมือ